สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาประกอบคาร์บูเรเตอร์เลื่อยยนต์ รุ่น 5200 5800 นะครับ ใส่กับ เครื่องตัดหญ้า NB 411 นะครับ แป้นคาบูเป็นแป้นคาบูของ เครื่องตัดหญ้าแบบผ้าปั๊มนะครับ ตัวนี้เราก็จะมาเจาะรูเพิ่ม ใส่ หัวแวคคัมตรงนี้นะครับ เป็นสายดูด มาหาตัวดูดน้ำมัน หัวเลื่อยยนต์ ส่วน สาย น้ำมันก็เหมือนเดิมครับ ต่อลงจากถัง มา ส่วนรูตรงนี้รูเวคคัมตรงนี้ครับ ผมก็ใช้ปะเกียนแล้วก็อัดกาวไว้นะครับ ไม่ให้อากาศมันเข้าไป แล้วก็จะปิดรูอากาศตรงนี้ไว้ ประมาณนี้ ส่วน หัวคันเร่งตัวนี้ก็ใช้ของเครื่องตัดหญ้าเก่านะครับ ก่อนที่เราจะใส่เราก็ต้องแต่งข้างในมันออกครับ หรือไม่ก็หาแหวน M4 ครับ แหวนสปริง M4 ตัวเล็กๆครับ เดี๋ยววิธีการ ทำ เดี๋ยวจะมา ทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้จะประกอบแล้วก็เอาไปลองตัดหญ้าให้ดูก่อน ว่ามันจะใช้งานโอเคไหม นะครับ เท่าที่ประกอบแล้วก็ลองฟังเสียงดูเมื่อคืนครับ เพิ่งทำตัวนี้ ทำเป็นครั้งแรกครับตัวนี้ เห็นเพื่อนสมาชิกในกลุ่ม เขาทำก็เลยอยากลองทำดู ก็ว่าเพิ่ง หัดทำดูครับตัวนี้ อาจจะไม่ 100% เท่าไหร่นะครับ ส่วนขายึดคันเร่งก็ใช้เป็นเหล็กรูนะครับ ใส่กับรูตรงนี้ไว้ ที่เราจะใส่คันเร่งได้ ประมาณนี้ เดี๋ยวประกอบคาบูเสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ ใส่น็อตตัวนี้เข้าไปรอก่อนครับ แล้วค่อยดัดหาครับว่า สายคันเร่งเราจะอยู่ประมาณไหน ไว้ประมาณนี้ พอตึงมือพอครับ เดี๋ยวแป้นแตก ส่วนตัวนี้มันขยับได้นะครับ ใช้ครีมหมุนหา ก็ค่อยค่อยขยับหานะครับ เดี๋ยวมันหัก ตัวนี้คือเราเปลี่ยนองศามันใหม่ องศาปกติมันจะไม่อยู่ ทรงนี้นะครับ ตัวนี้มันจะ มาข้างหน้า ตัวนี้จะ ออกมา ฝั่งตรงนี้ ตัวนี้เราหมุนใหม่ ตัวนี้ก็เป็นกองของ 260 ครับ ปากมันเล็กกว่าคาบูนิดนึงนะครับ ถ้าใส่กองเลื่อยยนต์น่าจะโอเคกว่านี้ โอ้ย ก็จะประกอบเลยนะครับ คาบูมันใส่ด้วยกันได้ครับตรงรูน็อตมันจะเท่ากันเลย กับคาบูผ้าปั๊ม TLC3 ครับ ถ้าเราไม่ใส่ของเลื่อยยนต์ ก็เป็นคาบูของ TLC3 ประกอบเสร็จก็จะได้ส่งประมาณนี้ ใส่ไปคำแล้วก็ต่อจากข้างล่างมาหา ข้างบนครับแล้วก็ใส่น้ำมัน อยู่ที่เดิมครับ ส่วนสายคันเร่งเราก็จะอยู่ฝั่งนี้คันเร่งเราก็จะลงมาข้างล่างครับ อันนี้เราก็จะประกอบกกหางก่อนนะครับ น็อต4ตัว นี่ครับ ประกอบกกหางให้เสร็จก่อนนะครับค่อยใส่สายคาบู เดี๋ยวประกอบกกหางใครหน้าก็จะ ใครๆก็จะทำได้นะครับเดี๋ยวพัก แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่สายคันเร่งกันอีกทีหนึ่ง หลังจากเราประกอบกกหางเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาใส่คาร์บูเรเตอร์กันครับ ก็จะเอียงมาประมาณนี้ ใส่เหล็กรูครับ เราจะมาวัดหาระยะครับ จืด ตรงนี้ไม่ถึง เราต้อง ขยับเหล็กรูหาครับ เห็นเอียงเข้าไปอีก หาองศาให้มันได้ครับ หมุนน็อตตัวนี้ออกครับ เอาใส่เข้าไปก่อน หมุนน็อตตาม ประมาณนี้ ไหนล่ะ โอเค ก็ยัดเข้าไปให้มันได้ประมาณนี้ ลองกำคันเร่งดูครับ มัน องศาตัวนี้มันไม่ได้ครับ ขยับหา ก็ไขน็อตตัวนี้ให้แน่นครับเบอร์10น็อตตัวข้างล่างตัวล็อกปลายสายครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สำหรับการใส่คาบู เลื่อยยนต์ นี่ก็หมุนให้แน่นครับ เดี๋ยวมาลองติดเครื่องดูครับ โอเคแน่นแล้ว เดี๋ยวลอง กดไกลิงดูครับ โอเค ใช้งานได้ครับ มาลองครับลอง ดูครับ เปิดสวิตช์ครับยังไม่ได้ต่อนะครับตัวนี้ต่อ สายลอยไว้ สตาร์ทติดง่ายครับ เครื่องเอียงมันก็ไม่ดับนะครับ อ้าว ดับเหมือนกัน พูดว่าไม่ดับ ฟังเสียงครับรอฟังเสียง น้ำมันหก ดึงไหมครับ โอเคเลยนะครับ คาบู เลื่อยยนต์ เครื่องตัดหญ้า 411 โอเคครับ เครื่องนะ เดี๋ยววิธีการทำเดี๋ยวจะลงให้อีกคลิปนึงนะครับ ตอนนี้คือ เพิ่งทดลองทำเครื่องนี้เป็นเครื่องแรกนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำเป็นคลิปไว้ ขอบคุณครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ